เสมือนว่าบาลอนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน 20 ปี สิ่งที่ผมอยากจะพูดในส่วนแรกก็คือโดยสรุปครับ ตอนนั้นสิ่งที่พวกเราภาวนาอย่างที่สุดนะครับ คือขอเวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นที่เรา สามารถรู้ล่วงหน้าได้ เราก็จะ รักษาชีวิตเพื่อนของเรา เป็นร้อยเป็นพันคนได้ ขอเวลาแค่ 20 นาทีเราสามารถที่จะ รักษาชีวิตของคนนับหมื่น ได้ ขอแค่เราได้ตระหนักรู้ว่า มันคืออะไรที่กำลังจะมาหาเรา ขอเวลาแค่ 30 นาที เท่านั้นเราจะรักษาชีวิตคนนับแสนคนทั่วทั้งโลกได้ในวันนั้น แต่โชคร้ายว่า สึนามิมันไม่ได้บอกเราล่วงหน้า มันบอกแค่ น้ำทะเลลดลง ในฉับพลันนั้นแล้วก็มันก็ ถาโถมเข้ามา มันอาจจะเคยเกิดขึ้นเมื่อพันปีที่แล้ว หมื่นปีที่แล้ว เราไม่มีวันรู้มันได้เลย นั่นคือส่วนแรกสิ่งที่เราภาวนาที่สุด จนถึงทุกวันนี้คือ ขอแค่ให้เราได้รู้ล่วงหน้าแค่1 นาทีก็พอ ในนี้ก็เอามาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องในฐานะที่มาจากอันดามันนะครับ คนที่เห็น ชีวิต เห็นโศกนาฏกรรมในครั้งนั้น ส่วนที่สองครับ มาถึงวันนี้ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในเวทีครั้งนี้ เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้า ไม่มีกรณี ภัยพิบัติธรรมชาติที่ เข้ามาเราอยู่ต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วง 5 ปีให้หลัง ถ้าเรานับย้อนกลับไปดูนะครับไม่นับสึนามินี่เราคาดการณ์ไม่ได้ แต่สิ่งที่เรากำลังจะชักชวนกันพูดหลังจากนี้ก็คือสิ่งที่เราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งคุณหมอ เราคาดเอาว่าด้วยเทคโนโลยีที่เรามีปัจจุบัน ความตระหนักรู้ หนึ่งสมองสองมือหนึ่งหัวใจที่เรามี เราคิดว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็รู้มันล่วงหน้า อย่างที่ผมบอกขอแค่1 นาที ขอแค่5 นาทีขอแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ผมคิดว่า ในท่ามกลาง สภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศณปัจจุบันเนี่ยมันท้าทายเรา เรากำลังเผชิญหน้ากับมัน มันก็เลยกลายเป็นชื่อของเวทีวันนี้โดยผมไม่ต้องหันหลังกลับ เวทีประมวล สถานการณ์สิ่งแวดล้อมภาคใต้และผมแถมด้วยบวกพลัดเข้าไปนิดนึงว่า สิทธิชุมชน บวกแถมเข้าไป ในท่ามกลางสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเราจะขอ อนุญาตเรียนรู้ผ่าน แว่น ผ่านกรณี ที่เกิดภัยพิบัติในภาคใต้โดยเฉพาะในล่าสุดณขณะนี้เพิ่งเสร็จ อาจจะไม่เสร็จดีอาจจะยังไม่ ลงตัวมากนะก็คือกรณีที่เกิดน้ำท่วม ใน3จังหวัดชายแดนและรวมถึงพัทลุงด้วยนครด้วยและหลายที่ครับ ไม่ใช่แค่ น้ำท่วมในวันนี้นะครับ หลายกรณีที่มันเกิดขึ้นที่เกิดจากประลองธรรมชาติอย่างที่ว่า ผมเอะใจนิดๆว่า มันไม่ใช่สึนามิมันเป็นสิ่งที่เราควรจะคาดการณ์ล่วงหน้าได้ มากกว่า1นาที มากกว่า20นาทีมากกว่า30นาที ที่เราจะรักษาชีวิตผู้คนและทรัพย์สิน อันควรพึงมี อยู่นะครับ ส่วนที่3ที่ผมอยากจะพูดก็คือต้อง ให้ ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติกับพี่น้องที่ร่วมกัน ทำให้มีวันนี้นะครับเท่าที่ผมพยายามฟังมีองค์กรหลากหลายมากซึ่งน่าดีใจมากที่มาพบกันในวันนี้นะครับ ต้องยกเครดิตให้ จอมขมังเวท ผู้ ร่ายมนต์ในการประสานงานที่ปรึกษา